สุครีพเอารถไทย ทินกร สวมชฎาอาภรณ์เพลิดพร้อม อุปราชขีดทินคร เอกอมาตย์งามแห่ สีสกลทะกลยอม ชาติกลัวสกลกาย คืนนาง ยังสุวรรณ บัลลังก์ งามดัง องค์พระ สุริไทย พร้อมองค์คต ชมพูพาน หลานชาย พลนิกายเสนา พานรินทร์ คำหนึ่งถึงสัญญา ทูลว่าไว้ จะเกณฑ์เหล่า พลไกร ไม่ขีดทิน ไป ถวายเป็นข้า พระจักริน แต่ครั้งสิ้น ชีวา พาลี
แต่กระบี่รีพล เอ่ยร่นนี้ไป เข้าพงไพร ในถ้ำเอ่ยคีรีเสียชะไหนจะ เกณฑ์กันเอ่ยทันท่วงที คิดแล้วจึงมี เอ่ยองค์การ
ดูกระ องคตชมพูพานหลานทั้งสอง เจ้าจงนำเหล่านายกองผองโยธี ออกตระเวนเกณฑ์พลกระบี่ที่หนี เข้าป่าถ้ำ ให้ คืนทัพกลับเข้าประจำให้ทันเวลา จงเข้มงวดตรวจตราโยธาหาร พร้อมจะไปถวายพระอวตารเพื่อเป็นข้า ใต้ฝ่าธุลี ส่วนตัวอา จะรีบลัดไป กับทลีพงพนาน ติดตามหา หนุมานพี่ของเจ้า เพื่อพากันเร่งไปเฝ้า พระราเมศ จงเตรียมทัพให้สับเสร็จตามเจตจำนง สั่งแล้วรีบมาแต่งเครื่องทรง อลงกฎ เรื่องอารามงามงด สมโอรสพระสุริชาน ก่อนกลุ่มพระคันสุรการชาญชัยศรี แล้วพลาดแพลงฤทธีมุ่งไป กับทลีที่หิมวา
มาจะกล่าว เอ่ยบทไป ถึงขุนมารเอ่ยฤทธิการ ยักษ์ตา เป็นทหารเอกองค์ เจ้าลงกา บัญชา เอ่ยโยธา กุมพัน โกดหนึ่งตรวจตรา ทางอากาศ องอาจ ยฤทธิแรง แข็งขัน เคยเที่ยวรอบขอบเขต ยเป็นนิรันดร์ป้องกัน อันตราย ภัยรีครั้นรุ่งสางสางแสง สุริชาญ เรียกทหารประจำ ทำหน้าที่ถีบทยานผ่านฟ้า ด้วยฤทธี อสุรีเหาะระเหตุ เตร็ดมา
สองนาลานเหาะทะยานมาในเวหน หนุมานเรือเพ่นอสุรพลเกลื่อนก้นบนท้องฟ้า จึงกล่าวกับสุครีพราชา ผู้เป็นน้าชาย ว่าบัดนี้พระนารายณ์จะยกพลนิกายไปรบพุ่งกรุงลงกา นากับข้าก็ร่วมพยุหยาตรา อาสารบ แต่วันนี้ได้ผ่านพบ พลผงของทศกัณฐ์ หลานอยากรู้ดู ฝีมือมันว่าจะแน่สักแค่ไหน ขอบุกฝ่า ข้าให้บรรลัยทั้งนายและที่ข้า เกลือกสงครามใหญ่ภายหน้า จะได้เบาแรง
ดีแล้วคำแหงหนุมาน ขืนไปต่อก็ติดด่านผ่านน่านฟ้าไปไม่ได้ นาเห็นว่าน่าจะชิงชัยประลองกำลัง ให้รู้ว่าทหารองค์พระทรงสังนั้นกล้าหาญ อันพลยักษ์มีสักประมาณโกดหนึ่งได้ ใช้เวลาเพียงอึดใจ ก็ไม่เหลือเหงื่อไม่ทันออก แค่ระดับยักษ์กระจอกไม่ต้องออกแรง นากับเจ้าเรานำมาแบ่งคนละครึ่ง อันตัวหลานนั้นซึ่งเป็นหนุ่มโสด แม้นรานรนพลมารทั้งโกดคงง่ายได้ ส่วนนานี้ขอรบรับกับตัวนายคุมโยธา อย่าชักช้าเราเร่งไปทายท้า มันชิงชัย
บุตรพระพรายประนดวายแล้วใครคลามานาทัพยักษ์ พลางร้องทักตั้งกระทู ขู่ถามไทย ว่า เฮ้ยเจ้าเป็นใคร ได้พาพวกมาล่วงเขต จะไปไหนไม่เกรงเดชตัวข้าพญา วานอน อันตัวเจ้ามีนามกร ว่ากระไร จึงหานกล้าบังอาจใจ ลุกล้ำทำอหังกา มากั้นกลางกวางทางข้า จะสัญจร แม้นไม่หลีกเร้นเป็นต้องหวยมอนด้วยมือลิง
ชะไอ้ระยำทำเย่อหยิ่งไอ้ลิงเถื่อน มาข่มขู่กู ไม่ใช่เพื่อนให้มึงหยอก แต่เอาเถอะเมื่อถามมาก็จะบอกก่อนเจ้าจะดับ กูชื่อฤทธิกันเป็นนายทัพกำกับด่านอากาศ ทหารเอกท้าวทศกัณฐ์ปินอสุรราชลงกาวัง เมื่อรู้แล้วเจ้าลิงกังทั้งสองจงเตรียมมรณา ให้สมกับที่ปากกล้ามาท้าทาย ว่าพลางสั่งพลนิกายให้รบรับจับซองสวา นำตัวมาทรมาก่อนขา ให้วายปราณ